สาม ผลไม้ที่ผู้ป่วยมะเร็งห้ามรับประทาน หนึ่ง ทุเรียน เพราะทุเรียนต้องใช้สารเคมีในการฆ่ามะเร็ง เพราะชาวสวนส่วนใหญ่จะใช้สารเคมีเพื่อฆ่าแมลง ทำให้ทุเรียนมีสารพิษตกค้างมาก ทั้งในดินและลูก สอง ส้ม ซึ่งส้มอุดมไปด้วยสารเคมีมากมาย เพราะต้องใช้สารเคมีในการฆ่าแมลง ซึ่งส้มเป็นผลไม้ที่เปลือกบาง อาจจะมีสารพิษตกค้างมากในบรรดาผลไม้ สาม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นผลไม้นำเข้า ซึ่งต้องใช้สารเคมีเพื่อถนอมอาหาร เพื่อให้สียังสดน่ารับประทาน ซึ่งผิวของแอปเปิ้ลอาจจะมีสารเวก หากกินทั้งเปลือกจะทำให้เราได้รับสารพิษเต็มๆ และสามารถตกค้างในร่างกายได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครูรุ่ง ลาก่อนมะเร็ง